สวัสดีครับ ผมนายชณรงค์ เนตรปัญญา นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ภาคพายัพจังหวัดเชียงใหม่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาอิเล็กทรอนิกส์ เสนอโปรเจกต์วิชาออกแบบลอจิก ชื่อโปรเจกต์ไฟวิ่งครับ
เรามาดูการทำงานของ เครื่องทำไฟวิ่งกันนะครับ โดยขั้นแรกนะครับ ให้เปิดสวิตช์ตรงด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นไฟสวิตช์ไฟเข้านะครับ แล้วเลื่อนสวิตช์โหมดขึ้นไปที่ สวิตช์โหมดที่1นะครับ เลื่อนขึ้นไปครับ ในการทำงานโหมดที่1นะครับ จะเป็นการทำงานแบบ กดแล้วไฟติดนะครับ กดอีกครั้งแล้วไฟดับนะครับ จะเป็นการทำงานแบบ นี้ในทุกช่องเลยนะครับ มี8ช่องนะครับ การทำงานแบบนี้ครับ สามารถกด ทีละหลายดวงได้นะครับ เรามาดูการทำงานในโหมดที่2กันนะครับ โดยเลื่อนสวิตช์โหมดลงนะครับ การทำงานในโหมดที่2นะครับ จะเป็นการทำงานแบบ โปรแกรมนะครับ โดยขั้นแรกนะครับ จะเป็น ความเร็วที่มาจากตัวเครื่องนะครับ จะเป็นความเร็วที่สูงมากนะครับ โดยให้ปรับความเร็วนะครับ โดยกด สวิตช์ที่7กับ8ไว้นะครับ แล้วกด สวิตช์ที่1กับ2เพื่อปรับความเร็วนะครับ เมื่อเราปรับเลือกความเร็วเสร็จแล้วนะครับ ให้กดสวิตช์ที่7กับ8ออกนะครับ เรามาดูการทำงานนะครับ ในโปรแกรมที่1นะครับ จะเป็นการโปรแกรมที่ เรียงจาก1ไป8นะครับ โดย สลับทีละดวงไปนะครับ ในโปรแกรมที่2นะครับ จะเป็นการทำงานแบบ วิ่งจาก8ไป1นะครับ โดยเรียงทีละ1ดวงนะครับ และการทำงาน โปรแกรมที่3นะครับ จะเป็นการทำงานแบบ วิ่ง เข้าตรงกลางนะครับ จาก1ไป4แล้วก็จาก8มา5นะครับ การทำงานในโปรแกรมที่4นะครับ จะเป็นการทำงานแบบวิ่งทีละ2ดวงนะครับ จาก1ไป8นะครับ การทำงานในโหมดที่5นะครับ จะเป็นการทำงานแบบกระพริบทั้งหมดนะครับ ทุกดวงนะครับ การทำงานในโปรแกรมที่ 6 นะครับ จะเป็นการทำงานแบบ สลับทีละ 4 ดวงนะครับ ซ้ายขวานะครับ การทำงานในโหมดที่ 7 นะครับ เป็นการทำงานสลับซ้ายขวาทีละดวงเข้าหาตรงกลางนะครับ การทำงานในโหมดที่ 8 นะครับ จะเป็นการทำงานแบบสลับ ทีละ 2-3 ดวงนะครับ ซ้ายขวานะครับ การต่อใช้งานนะครับ จะเป็นการต่อใช้งานโดยใช้ หลอดไฟ 220 โวลต์นะครับ ต่อเข้า ตรงด้านบนของ เครื่องนะครับ
เรามาดูภายในกล่องกันนะครับ ภายในกล่องนะครับจะมี สายจัมป์นะครับสายจัมป์ไฟ AC 6 โวลต์นะครับจากตรงหม้อแปลง 220 โวลต์นะครับ จัมป์เข้ามาตรงบอร์ด XC 9572 ตรงนี้นะครับข้างบนนี้นะครับ มาดูนะครับ ก็จะมีไฟ 220 โวลต์นะครับ เข้ามาตรงบอร์ดไฟสูงด้วยนะครับ จะมีเป็น 2 พินนะครับ มาดูตรงส่วนนี้กันนะครับ ส่วนนี้นะครับจะเป็นไดแอกครับจะมี 8 ชุดนะครับ จะมีด้วยกัน 8 ชุดนะครับ และจะมีตรง output นะครับ จะเป็น 2 พินเหมือนกันนะครับ 2 พินหัวใหญ่นะครับ ต่อไปเป็น output นะครับ สามารถถอดได้ทุกพินเลยครับ มี 8 ชุดนะครับ ครับ มี 8 ชุดนะครับ แล้วก็จะมีสายแพรนะครับตรงนี้นะครับ จะเป็นสาย ที่ใช้สำหรับทิกนะครับเอามาควบคุมไฟ 220 โวลต์นะครับ จะเป็นไฟที่ถอด เป็นหัวที่ถอดแน่นนิดนึงนะครับ นี่นะครับเป็นพิน 10 พินนะครับ จะเป็น 10 พินต่อเข้ามา ตรง สัญญาณทิกนะครับ มาดูตรงบอร์ดนี้กันนะครับ จะมีนะครับตรงนี้เป็นฟิวส์นะครับ ตรงนี้จะเป็น 220 ครับจ้ำหากันนะครับ นี่ก็จะเป็นกระบอกฟิวส์นะครับเข้าหาหม้อแปลงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถถอดได้เหมือนกันนะครับ ดูแผ่น ตรงนี้คือภาคไฟสูงนะครับ สามารถนำไปได้ หลอดไฟได้นะครับ เราจะเก็บไว้ก่อนนะครับ มาดูตรง บอร์ด XC 9572 กันนะครับ ตรงนี้นะครับ XC 9572 นะครับ จะมีพินที่เป็นสวิตช์นะครับ ต่อพ่วงเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อเข้ามานะครับ จะเป็นสวิตช์กดติดปล่อยดับนะครับ ตรงด้านหน้านะครับ นี่ครับ เป็นตรงนี้นะครับ ต่อเข้ามาตรงบอร์ดของ ตัวควบคุมนะครับ ที่ใช้ XC 9572 ตัวควบคุมนะ จะเป็น2พินเหมือนกันนะครับ เราจะใช้2พินนะครับ สามารถถอดได้นะครับ ถอดได้ จะมีสวิตช์ทั้งหมด8ตัวเหมือนกันนะครับ เราจะถอดให้ดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ จะมีทั้งหมด8หัวนะครับ เพราะว่าสวิตช์เรามี8ตัวเหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นสายแพรนะครับ สายแพรอันเมื่อกี้นะครับที่ไปเข้า ตรงบอร์ด นี้นะครับ เข้าตรงนี้นะครับ สายแพรนะครับ มันจะถอดยากนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น LED นะครับ ชุด LED มีทั้งหมด8ชุดนะครับ ที่ใช้แสดงผลนะครับ แล้วตรงนี้นะครับจะเป็น สวิตช์เลือกโหมดนะครับ จะเป็น3พินนะครับ3พิน สวิตช์เลือกโหมดนะครับ นี่นะครับจะเป็นสวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์เลือกโหมดตัวนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าครับจะมี IC อยู่1ตัวนะครับ เป็น IC CD 4060 นะครับ ที่ใช้หารความถี่นะครับ เราหารความถี่จาก คริสตัลนะครับ ที่ความถี่ 32.786 กิโลเฮิรตซ์นะครับ เราจะใช้หารเหลือให้เหลือ ประมาณ 265 เฮิรตซ์นะครับ ที่จะใช้ มาควบคุม XC9572 ตัวนี้นะครับ ให้ทำงานนะครับ มาดูส่วนตรงนี้นะครับ เห็นได้ว่ามี สวิตช์ไฟเข้าครับ จะเป็นพินไฟเข้านะครับ จากตัวนี้นะครับ จากหม้อแปลง ที่แปลง 220 มาเป็น 6 โวลต์ AC นะครับ มาเข้าตรงนี้นะครับ เข้าตัว แปลงไฟนะครับ จาก AC นะครับ เข้าผ่านไดโอดบิดนะครับ ผ่าน XC 9572 นะครับ แล้วก็มากรองไฟที่ C นะครับ แล้วก็จะมี LED แสดงผลนะครับ เมื่อมีไฟเข้าบอร์ดแล้วนะครับ นี่ครับ ส่วน Output นะครับ เรามาดู Output กันนะครับ ขออนุญาตเก็บไว้ Output นะครับ จะเป็น Output ตัวแม่นะครับ เป็นปลั๊กตัวแม่นะครับ มี 8 ตัวนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ มี 8 ตัวนะครับ จะใช้สายไฟ บ้านนะครับ ขนาด 2x1 นะครับ เราจะเข้า 2x1 นะครับ ดูตรงนี้ เห็นไหม เราจะใช้ขนาด 2x1 นะครับ เข้าหัวพินเหมือนกันนะครับ 2 พิน ครับเราจะใช้ต่อเข้าตรงนี้นะครับ นี่ครับ จะมีทั้งหมดอยู่ 8 ตัวเหมือนกันนะครับ 8 ตัวนะครับ ที่เห็นตรงนี้นะครับคือ LED นะครับ เราจะใช้ LED แบบธรรมดานะครับ ในการแสดงผลนะครับ นี่ครับ LED ธรรมดานะครับ นี่นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีทั้งหมดอยู่ 8 ตัวเหมือนกันนะครับ เอาไว้แสดงผลเฉยๆนะครับ นี่นะครับ 8 ตัวนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ เห็นได้ว่าจะมี การต่อสวิตช์อยู่นะครับ สวิตช์ AC นะครับ นี่นะครับ สวิตช์ AC ครับ สวัสดีครับ ผมนายชณรงค์ เนตรปัญญา วันนี้จะมานำเสนอโครงงานไฟวิ่งนะครับ โครงงานไฟวิ่งนี้นะครับ เป็นโครงงานที่สามารถนำไปควบคุมหลอดไฟ 220 โวลต์ AC ได้นะครับ โดยโครงงานนี้จะมีการต่อใช้งานอยู่ 8 ช่องการใช้งานนะครับ การควบคุมไฟนี้จะรับคำสั่งจากสวิตช์ด้านหน้าเครื่องครับ และยัง สามารถปรับระดับความเร็วการทำงานได้นะครับ โครงงานนี้สามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับ สามารถทำงานได้ตามที่เขียนไว้นะครับ การตอบสนองการทำงานใช้งานได้ดีนะครับ มีส่วนที่ต้องแก้ไขคือ การทำงานในขั้นแรกนะครับที่มีความเร็วสูง ให้ปรับความเร็วอยู่ในระดับปานกลางในการเริ่มต้นนะครับ และการปรับรับค่า โปรแกรมจากภายนอกได้นะครับ และจดจำโปรแกรมไว้ในเครื่องนะครับ ในปัจจุบันนะครับ การทำระบบไฟนะครับ ที่สามารถควบคุมไฟได้นั้น มีราคาสูงมากนะครับ แต่ในขณะเดียวกันการควบคุมไฟที่มีราคาถูก จะถูกจำกัดตามกระแส ของราคาสินค้านั้นไว้นะครับ จึงมีการทำโครงงานไฟวิ่งที่สามารถทำงาน ได้ที่กระแสสูงนะครับ ทำให้สามารถควบคุมไฟ 220 โวลต์ AC ได้นะครับ โครงงานนี้เป็นการนำ IC XC9572 มาควบคุมการทำงาน ตัวเครื่องทั้งหมด โดยการทำงานจะขึ้นอยู่กับ การโปรแกรมที่เขียนเข้าไปนะครับ โครงงานนี้ใช้ XC9572 ของบริษัทไซลิงครับ เป็นตัวควบคุมการทำงานทั้งหมด การสร้างสัญญาณนาฬิกาโดยใช้คริสตัล ค่าความถี่ 256 เฮิรตซ์ เป็นฐานเวลานะครับ เพื่อ สร้างการทำงาน ไปให้ ควบคุมไฟ 220 โวลต์ AC ได้นะครับ รูปวงจรทั้งหมดนะครับ รูปวงจรไฟต่ำนะ จะเห็นว่ามี XC9572 เป็นตัวทำงานทั้งหมดนะครับ และรับ Input มาจากสวิตช์การกดติดกดดับนะครับ และมีตัว คอกการทำงาน ใช้ CD 4060 ในการหาความถี่นะครับ และจะมี Output ต่อไปยัง LED กับบอร์ดไฟสูงนะครับ Output ที่ต่อมาจากบอร์ดไฟสูงนะครับ จะเข้าไปที่วงจร Zero State Diac นะครับนำไปควบคุมไฟ 220 โวลต์ AC ได้นะครับ ด้านบนของเครื่องนะครับ ดังรูปที่ 3 นะครับ จะเห็นว่ามีปุ่ม สวิตช์กดติดกดดับอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ และ LED อยู่ทางด้าน บนของ กล่องนะครับ และจากรูปที่ 6 นะครับ จะเห็นว่า output ของต่อไฟ 220 โวลต์ AC นะครับ อยู่ทางด้านบนจะเป็นปลั๊กตัวเมียนะครับ รูปที่ 4 นะครับ จะเป็นการ เป็นสวิตช์เปิดเครื่องนะครับ รูปที่ 7 จะเป็นการควบคุมนะครับ ส่วนสวิตช์เราใช้เป็นกดติดปล่อยดับเพื่อให้การทำงานเป็นไปได้อย่างต่อเนื่องนะครับ จะมีด้วยกัน 8 ตัวนะครับ รูปที่ 5 จะเป็น วงจรแหล่งจ่ายครับ โดย การต่อแหล่งจ่ายใช้หม้อแปลง 6 โวลต์ 500 มิลลิแอมป์นะครับ ต่อเข้ากับภาคไฟสูงนะครับ ที่มีฟิวส์ 500 มิลลิแอมป์เป็นตัวต่อร่วมเหมือนกันนะครับ ทางด้านขวามือจะเป็น LED นะครับ รูปที่ 8 นะครับ จะเป็น LED แสดงการทำงานทั้งหมด 8 ดวงนะครับ รูปที่ 9 นะครับ จะเป็นการเลือกสวิตช์โหมดนะครับ จะมีโหมดอยู่ ทั้งหมดอยู่ 2 โหมดนะครับ รูปที่ 10 นะครับ จะเป็นวงจรไฟต่ำนะครับ ที่ใช้ XC 9572 เป็นตัวควบคุมทั้งหมดนะครับ ทางด้านขวามือนะครับ จะเป็นการต่อ output ออกไปใช้งานนะครับ รูปที่ 13 นะจะเป็นการต่อสวิตช์กดติดกดดับภายในนะครับ ที่จะมีทั้งหมด 8 ตัวเหมือนกันนะครับ รูปที่ 11 นะครับ จะเป็นภาคไฟสูงนะครับ ที่ใช้ opto นะครับ กับ Triac นะครับ Triac จะเป็นเบอร์ BTA 12600B นะครับ ส่วน MOC 3063 นะครับ ในการต่อควบคุมนะครับ ส่วนด้านขวามือนะครับ รูปที่ 14 จะเป็นการ ภาคจ่ายไฟต่ำให้ AC XC9572 นะครับ จะใช้ไฟอยู่ที่ 5 โวลต์ DC นะครับ รูปที่ 15 นะครับ จะเป็นการสร้างสัญญาณการทำงาน โดยใช้ CD 4060 ในการหารความถี่นะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็น ลายทองแดงที่ใช้ไปกัดปริ้นนะครับ และทางด้านขวามือจะเป็นรูป การวางอุปกรณ์ทางด้านบนปริ้นนะครับ รายการอุปกรณ์นะครับ ไดแอก 12 แอมป์ 600 โวลต์ 8 ตัวนะครับ Opto MC M MO Opto MOC 3063 8 ตัวนะครับ IC CD 4060 1 ตัวนะครับ XC 9572 1 ตัวนะครับ สายไฟ AC 1 เมตรนะครับ หม้อแปลง 6 โวลต์ 500 มิลลิแอมป์นะครับ 1 ลูกนะครับ กระบอกฟิวส์ 1 แอมป์ 1 อันนะครับ สวิตช์เปิดปิด 1 อันนะครับ ตัวต้านทาน 1/4 วัตต์นะครับ 470 กิโลโอห์มนะครับ 1 ตัวนะครับ ตัวต้านทาน 1/4 วัตต์ 10 เมกะโอห์มนะครับ 1 ตัว LED สีเขียว 8 ตัวนะครับ ตัวเก็บประจุ 1,000 ไมโครฟาราด 25 โวลต์ 4 ตัวนะครับ คริสตัล 32.68 กิโลเฮิรตซ์ 1 ตัวนะครับ ตัวเก็บประจุ 22 พิโกฟาราด 1 ตัวนะครับ ตัวเก็บประจุ 10 พิโกฟาราด 1 ตัวนะครับ ตัวเก็บประจุ 0.01 ไมโครฟาราด 630 โวลต์ 2 ตัวนะครับ ปลั๊กไฟ 220 โวลต์ ตัวเมียติดแท่น 8 ตัวนะครับ ปลั๊กไฟ 220 โวลต์ ตัวผู้ 1 ตัวนะครับ สวิตช์กดติดกดดับ 8 ตัวนะครับ สายแพร 1 ฟุตนะครับ connector 2 pin 21 ตัวนะครับ connector 10 pin 2 ตัวนะครับ สรุปนะครับ โครงงานนี้สามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับ สามารถทำงานตามคำสั่งที่เขียนไว้นะครับ และตอบสนองการทำงานได้ดีนะครับ และมีส่วนที่ต้องนำไปปรับปรุงแก้ไขคือการทำงานในขั้นแรกนะครับ ที่มีความเร็วสูง จะปรับให้อยู่ในความเร็วปานกลางในการเริ่มต้นนะครับ และการจดจำข้อมูล จดจำโปรแกรมจากภายนอกได้นะครับ การอภิปรายนะครับ นายไกรวิทย์รัตนกุญชร และนายผดุงเกียรตินันตี ได้เห็นการทำงานของนายชณรงค์ เนตรปัญญา พบว่าการทำงานที่เป็นระบบ และคอยให้คำปรึกษา และช่วยเหลือเพื่อนอยู่เสมอ มีความตั้งใจในการทำงาน มีความกระตือรือร้นในการทำงาน เมื่อมีข้อบกพร่องก็พยายามหาทางแก้ไขจนชิ้นงานออกมาอย่างสมบูรณ์ครับ การทำงานชิ้นงานนี้มีความสร้างสรรค์น่าสนใจ และสามารถนำไปพัฒนาเพื่อใช้ประโยชน์ต่อไปได้นะครับ กิตติกรรมประกาศนะครับ โครงงานนี้สามารถประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ ได้ด้วยดีนะครับ เนื่องจากการได้รับการถ่ายทอดความรู้จากอาจารย์ประจำวิชาออกแบบลอจิก อาจารย์กำธร เรือนฝายกาศนะครับ และได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากผู้ปกครอง และเพื่อนร่วมชั้น ที่คอยให้ความช่วยเหลือตลอดเวลาในการทำโครงงานจนเสร็จด้วยดีนะครับ ขอขอบคุณนายพดุงเกียรตินันตี นาย ไกรวิทย์รัตนกุญชร และนายเจมส์ระพีศรีวงศ์ นายวีรยุทธ์มาเร็ว และนายวุฒิชัยชัยดวงคำ ที่ช่วยให้ยืมอุปกรณ์ในการทำงาน และให้คำปรึกษาเป็นอย่างดีในการใช้ทำโครงงานนะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ช่วยให้คำแนะนำในการทำงานโครงงานนี้ และคอยเป็นกำลังใจให้ตลอดนะ ประวัติผู้จัดทำนะครับ นายชณรงค์ เนตรปัญญา เกิดเมื่อวันที่ 28 มกราคม พ.ศ. 2535 นะครับ ปัจจุบันอาศัยอยู่ 410 ตำบลวัดเกต อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ 50000 การศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาเขตภาคพายัพเชียงใหม่นะครับ ภาคผนวกนะครับ คำสั่งโปรแกรมไฟวิ่งนะครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ